มือใหม่ที่เข้ามาในวงการการเทรดตั้งใจที่จะมาเอากำไรอย่างเดียว เพราะเอ็นจอยก็เป็นมาก่อน การที่มือใหม่เข้ามาในตลาดทองคำเนี่ยมีวัตถุประสงค์เดียวเลยก็คือการที่จะมาหาเงิน เข้ามาเทรดแล้วก็ได้กำไรไปเลย ซึ่งอันเนี้ยไม่ผิดทุกคนก็อยากได้กำไรไม่อยากขาดทุนเข้ามาแล้วใครขาดทุนแล้วจะเข้ามาทำไมถูกปะแต่ว่าพอคุณเข้ามาสักระยะหนึ่งเริ่มมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มมากขึ้นในการเทรดสิ่งเดียวเลยที่จะทำให้คุณอยู่รอด แล้วคุณสามารถที่จะอยู่ในอาชีพเทรดเดอร์แบบยั่งยืนในระยะยาวทำกำไรได้สม่ำเสมอ แล้วกำไรจากการเทรดทองคำเนี่ยก็จะเป็นรายได้เสริม แต่พอยืนระยะไปสักระยะเวลาหนึ่งการเทรดเนี่ยจะเป็นอาชีพหลักแล้ว อาจจะเป็นอาชีพเดียวในอาชีพเกษียณเลย เวลาเราเกษียณเราไม่มีแรงที่จะไปแบบเอาแรงไปแลกกับเงินแล้ว แต่สิ่งที่เรายังมีอยู่แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาได้เพิ่มขึ้นตลอดเวลาก็คือสมองความรู้สมองของเราเนี่ยยังใช้การได้ดีอยู่ยังคิดวิเคราะห์ได้ดีอยู่ ถ้าเราแบบมีการฝึกเรื่อยๆ แรงเนี่ยในการเทรดก็คือจะใช้แรงในการจับเมาส์แรงของนิ้วในการจิ้มเข้าออเดอร์ take profit ใช้แรงแค่นี้ไม่ต้องใช้แรงเยอะเลย ถ้าเกิดใครชื่นชอบนะคะ อาชีพวัยเกษียณอาชีพนี้ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ในช่อง Enjoy ได้ สิ่งที่คุณจะต้องมีไม่ใช่ในเรื่องของระบบเทรดแต่อย่างใดระบบเทรดอะเราจะใช้กันแค่ 20%เท่านั้น นักเทรดทั่วโลกรู้หมด แต่ที่เหลือเราจะใช้ แล้วก็เราต้องปรับจูนตัวเองตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะ เราจะใช้ในเรื่องของ mindset แล้วก็อารมณ์ให้trick สำหรับคนที่กำลังสอบพอร์ตกองทุนอยู่ สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือการบริหารความเสี่ยง หน้าที่หลักของเทรดเดอร์ทุกคนไม่ใช่มาหากำไร แต่หน้าที่หลักของเทรดเดอร์คือการบริหารความเสี่ยง ถ้าคุณบริหารความเสี่ยงพอร์ตของคุณได้ดีแค่ 80%เนี่ย คุณก็สามารถที่จะโกยกำไรจากตลาดทองคำได้แบบเป็นกอบเป็นกำแล้ว ซึ่งการบริหารความเสี่ยงไม่ใช่แต่ว่าเทรดยังไงให้ได้กำไรได้มากกว่าที่ตั้ง target ไว้ แต่ว่ามันหมายถึงการที่เราจะเสียให้ตลาดเนี่ยน้อยกว่า target หรือน้อยที่สุดหรือไม่เสียเลยทำยังไงก็ได้ให้เสียน้อยแล้วให้run กำไรไปได้มากขึ้นนะก่อนที่เราจะเข้าเทรดหรือก่อนที่เราจะเข้าออเดอร์เนี่ยการที่เราวิเคราะห์กราฟเนี่ยก็เป็นการบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่ง ถ้าเราวิเคราะห์กราฟแล้วเฮ้ยช่วงเวลานี้ที่เรากำลังวิเคราะห์กราฟเนี่ยกราฟไม่ตรงระบบของเราเลย volume ไม่มากราฟไม่ตรงระบบก็ไม่ต้องเทรดการไม่เข้าออเดอร์เนี่ยคือเป็นการที่เราลดความเสี่ยงของพอร์ตเราไปในตัวแล้วเงินของพอร์ตเราก็จะไม่หายนั่นเองวิเคราะห์กราฟแล้วปรากฏว่าเฮ้ยกราฟเนี่ยมันตรงระบบจังหวะมันได้volume มันได้หรือมีclean traffic อะไรก็ตามพอเราเปิดออเดอร์ปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องตามมาเลยก็คือ SL ต้องมีทุกครั้งไม่ว่าคุณจะเข้าออเดอร์ล็อตเล็กหรือล็อตใหญ่จะต้องมี SL ทุกครั้ง บางคนก็ถามว่าเฮ้ยเข้าออเดอร์แล้ว SL กี่จุด มันขึ้นอยู่กับใจคุณเลย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามาตรฐานเป็นแบบไหน คุณสามารถที่จะรับการขาดทุนได้ไหมเงินที่จะเอามาเทรดเนี่ยจะต้องเป็นเงินที่คุณเสียได้ คือถ้าเกิดว่าที่คุณเทรดแล้วมันเสีย มันไม่มีผลกระทบอะไรกับชีวิตประจำวันคุณเลย ถ้าเกิดว่าคุณเอาเงินเก็บทั้งชีวิตของคุณเนี่ยมาเทรดไม่แนะนำ บางคนเนี่ยไปกู้มาเทรดด้วยก็ยิ่งไม่แนะนำมีภาระในเรื่องของดอกเบี้ยที่ต้องใช้คืน ถ้าเกิดว่าการเทรดของคุณไม่ได้กำไรคุณก็ไม่มีเงินเข้ามาใน กระเป๋าของคุณเพื่อที่เอาไปจ่ายหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินในการเทรดจะต้องเป็นเงินที่คุณสามารถที่จะเสียได้ในเรื่องของ SL กี่จุด อันนี้ก็คือคุณต้องไป MM มานะ MM ก็คือ Money Management ที่พอร์ตของคุณเนี่ยคุณสามารถที่จะเสียในการเทรดแต่ละครั้งเนี่ยได้เท่าไหร่ บางคนก็ 1% 2% 5%บางคนก็ 10%เลยก็มีใจถึงอะไรเงี้ยนะ coaching อะไรนะคะสำหรับมือใหม่เลย จะเรียนกันผ่านซูมสามารถที่จะถาม Enjoy ได้ตัวต่อตัวเลยจะสอนทุกอย่างทุกองค์ประกอบที่เกี่ยวกับการเทรดทองคำเลย ก็จะมีในเรื่องของ mindset อารมณ์ระบบเทรดสายจวดที่สำคัญเลยของการเทรดทองคำก็คือการบริหารความเสี่ยงในคอร์สนี้ Enjoy ให้โบนัสไปเลย ที่การสร้างเครื่องผลิตเงินที่แบบว่าคุณยิ่งหายใจเงินก็ยิ่งเข้าบัญชี เป็นโบนัสไปเลยแบบฟรีๆ